สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดฟุตบอลขอบสนามวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลและการสำคัญทั่วทุกมุมโลกไม่พลาดนะครับ ทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้ โอกาสชนะถึง แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละสองตัว วันละสองคู่ตามกันมาได้นะครับ เมื่อคืนโอ้โหแมนยูนะ หนึ่งศูนย์ พอดีคำเลยนะ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะฟิออเรนติน่าก็บวกกันไปบวกกันไปยาวๆครับ ตามกันมาทุกได้ทุกวันแบบนี้นะฮะโปรโมชั่นเยอะมากนะครับ ค่าคอมมิชชั่นก็มีแถมมีลิงก์ก็เราสามารถสร้างรายได้ให้ท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ย้ายค่ายตอนนี้แจกสัปดาห์เป็นแสนนะครับ ครบจบในที่เดียวคลิกกันมาได้เลยนะฮะ คืนนี้นะก็มีฟุตบอลหลายรายการที่น่าสนใจน่าจะไปที่ออสเตรียครับนะฮะสตวร์มกราซเปิดบ้านพบลินราคาเปิดมาเจ้าบ้านต่อครึ่งลูกนะฮะหกเกมหลังคู่นี้เจอกันมาสตวร์มกราซชนะสองลินชนะหนึ่งและมีเสมอกันสามเกม มาดูฟอร์มสตวร์มกราซเจ้าบ้านกันหน่อยสิบเกมหลังล่าสุดแพ้เกมหนึ่งเสมอหนึ่งชนะไปแปดเฮ้ยฟอร์มดีเว้ยนะผลงานดีนะครับสิบเกมหลังล่าสุดนี้บวกไปถึงเจ็ดเกมเสมอหนึ่งแล้วก็เสียไปสองเกมนะถือว่าใช้ได้เลยแพ้อุ่นเครื่องแค่นั้นเองนะฮะสตวร์มกราซในบ้านสิบเกมหลังล่าสุดผลงานดีมากครับแพ้สองเกมเสมอสองชนะหกแล้วก็อัตราการบวกใช้ได้บวกไปสี่เสียไปสามนะครับตัวเลขในบ้านก็ถือว่ายังดูดีเหย้าเยือนก็ดีนะสำหรับสตวร์มกราซ ส่วน แอล เอ เอส เค ลินนะฮะสิบเกมหลังล่าสุดเหย้าเยือนในแพ้เกมเดียวนะแพ้ในบูซาบวกทีมใหญ่นะฮะแล้วก็เสมอสามชนะไปหก สิบเกมหลังล่าสุดนี่บวกไปถึงสามเกมเสมอสี่แล้วก็แพ้สี่เกมอ๋ออัตราการบวกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหย้าเยือนนะฮะ ส่วนลินเกมเยือนสิบเกมหลังล่าสุดผลงานดีนะแพ้เกมเดียวนะฮะราปิดเวียนนาเสมอสามแล้วก็ชนะหกเกมสิบเกมหลังล่าสุดนี้บวกไปสามเกมเสมอสี่และเสียสามนะถือว่าอัตราการบวกก็ใช้ได้แหละนะทรงๆนะครับสำหรับลินนะแต่มองแล้วสตวร์มกราซเจ้าบ้านดูดีกว่าตัวเลขสวยเลยนะเล่นในบ้านด้วย ราคาเปิดมาเจ้าบ้านนะฮะสตวร์มกราซต่อครึ่งลูกนะ หนึ่งจุดเก้าสี่ แล้วก็ต่อปป หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง คู่นี้เชียร์เจ้าบ้านดีกว่าสตวร์มกราซดูดีครับมีโอกาสเก็บใช้ได้สูงเชียร์ได้ ส่วนคู่ที่สองจะไปที่โปแลนด์ดิวิชั่นหนึ่งนะเป็นกอนิกซาเบอร์เซ่เปิดบ้านพบโคโรนานะครับเจ้าบ้านอันดับสิบหกทีมเยือนสิบห้าถือว่าต่างกันแค่อันดับเดียวราคาเปิดมาเจ้าบ้านต่อครึ่งลูกวัดใจนะฮะคู่นี้เจอกันมาแล้วหกเกมหลังล่าสุดเป็นกอนิกดีกว่านะชนะสี่โคโรนาชนะเกมเดียวเองฮะถือว่ากอนิกดูเหลื่อมกว่าเลยนะครับผลงานหกเกมหลัง ก็ดูแล้วกอนิกน่าเชียร์กว่าเยอะเลยนะสิบเกมหลังล่าสุดกอนิกเย่าเยือนก็ชนะสองเสมอสองแพ้ไปหกเย่าเยือนกอนิกไม่ค่อยดีนะฮะบวกสองเกมเองเสียไปเจ็ดเกมเลยนะกอนิกในบ้านสิบเกมหลังล่าสุดในบ้านดูดีในบ้านแพ้สองเกมเองเสมอสองแล้วก็ชนะไปประมาณหกเกมนะเสียไปสี่บวกไปห้าเกมอืมถือว่าใช้ได้นะครับ เย่าเยือนไม่ดีนะแต่ในบ้านดี ส่วนโคโรนาทีมเยือน สิบเกมหลังล่าสุดเย่าเยือนเสมอสองชนะไปหกแพ้สองถือว่าผลงานดีวุ้ยบวกโคตรดีเลย โคโรนาสิบเกมหลังเปิดราคามาเก้าครั้งเนี่ยบวกไปแปดและเสียเกมเดียวนะฮะส่วนโคโรนาเกมเยือนสิบเกมหลังเกมเยือนฟอร์มไม่ดีนะ แพ้ไปถึงเจ็ดเกมเสมอสามแต่บวกดีนะครับบวกไปหกเสียสี่เกมนะฮะถือว่าโคโรนาน่าเชียร์นะก็มองแล้วโคโรนาฟอร์มไม่ดีแต่บวกดีนะเป็นกอนิกที่น่าเป็นห่วงกว่านะครับราคาเปิดมาเจ้าบ้านต่อครึ่งลูก หนึ่งจุดเก้าห้า อยู่โคโรนา หนึ่งจุดเก้าเจ็ด ถ้าลองครึ่งลูกโคโรนาได้ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง ผมว่าผมลองโคโรนาดีกว่าช่วงหลังถือว่า อัตราการบวกดีนะครับแล้วตัวเลขสวยด้วยครับจัดโคโรนาลองเลยครึ่งควบลูกนะฮะทีเด็ดสองคู่นี่ชอบตามกันมาได้โปรโมชั่นเยอะมากเข้ามาดูกันนะนะโปรโมชั่นมีให้เลือกเยอะไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นเกมโปรโมชั่นอื่นๆนะเพียบเลยยิ่งย้ายค่ายตอนนี้แจกสัปดาห์เป็นแสนนะครับหรือว่าต่อบิน ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่พลาดนะครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยสวัสดีครับ